เข้าใหม่ยังโสดจ้า แพ็คคู่นะคะ รถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น L4508 ค่ะ อุปกรณ์นะคะใบมีดดันดินาแล้วก็ผานไถใหม่ทั้งคู่นะคะ รถสภาพสวยมากๆนะคะสำหรับ2คันนี้ค่ะ ช้างส้มคันงามคูโบต้า L4508 นะคะ สภาพยางสวยๆนะคะ ตัวนี้นะ ยางนี่ใหม่เลยนะคะ นี่ค่ะ คันแรกนะคะ ตัวนี้ชั่วโมงทำงานค่ะอยู่ที่ 1,171 ชั่วโมงนะคะ ตัวนี้ 1,171 ชั่วโมงค่ะ อีกหนึ่งคันนะคะ จอดอยู่คู่กัน ตัวนี้นะคะ สภาพสวยๆยางหน้างามๆยางท้ายางหลังใหม่ๆค่ะ ชั่วโมงทำงานนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ 1,212 ชั่วโมงนะคะ สวยสมบูรณ์พร้อมใช้ทั้งคู่นะคะสำหรับ L45 นะคะ L4508 Made in Japan ตัวผลิตญี่ปุ่นนะคะ ราคานะคะสองคันนี้ราคาเท่ากันค่ะ 289,000 บาทนะคะ 289,000 บาท ตัวรถใบมีดผานไถใหม่ ถูกใจสอบถามสั่งซื้อได้เลยที่ 0810462640 รีวิวการขับขี่ใช้งานพรุ่งนี้หนูส่งให้ชมนะคะ ขอบพระคุณค่ะ